ทาวน์เฮาส์หลังนั้นเป็นหลังที่สกปรกรกรุงรังที่สุด ตั้งแต่พลศักดิ์เคยเห็นมา ในห้องชั้นล่าง อันเป็นที่ที่ตำรวจพบ และจับตัวศาสตร์ได้นั้น เต็มไปด้วยหนังสือพิมพ์ และหนังสือเล่ม ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ กองอยู่ชั้นบน และสอนกันอยู่บนผืน นอกจากหนังสือ ยังมีแผ่นกระดาษ ที่คงจะตัดจากหนังสือพิมพ์ และสำเนาจากหนังสือต้นฉบับ วางอยู่กลาดเกลื่อน หนังสือส่วนมากเป็นหนังสือเล่ม และวารสารเกี่ยวกับวิชาไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต ระหว่างและบนชั้นหนังสือ มีเครื่องฉายวางอยู่อย่างไร้ระเบียบ จนอาหารที่ยังไม่ได้ล้าง มีเศษ คราบอาหารติดอยู่ ถ้วยชากาแฟ ขวดยาขนาดต่างๆ ปากกา ดินสอ สมุดฉีก เครื่องฉายสำหรับสำนักงาน พลศักดิ์สังเกตเห็นด้วยว่า ในห้องนั้น มีเครื่องโทรศัพท์อยู่ 4-5 เครื่อง และมีสายไฟขนาดต่างๆ ทอดอยู่บนผืนหลายสาย พาอั๊วขึ้นไปชั้นบน นายร้อยตำรวจโทหนุ่ม สั่งห้วนๆและเฉียบขาด เขาเห็นอาการแสดงความลังเลของผู้ต้องสงสัย แต่เมื่อพลศักดิ์เอามือดันหลังค่อนข้างแรง ศาสตร์ก็ยอมปฏิบัติตาม ชายหนุ่มเดินนำขึ้นไปก่อน พลศักดิ์ตามขึ้นไปใกล้ๆแต่ระวังไม่ให้ชิดตัว นายตำรวจหนุ่มไม่วางใจ และพร้อมที่จะตอบโต้ หากศาสตร์แสดงพิษสงใดๆออกมา นายตำรวจชั้นประทวนทั้งสองคน เดินตามขึ้นไปข้างหลัง บันไดที่ทอดขึ้นไปสู่ชั้นบนนั้น เต็มไปด้วยหนังสืออีก มันทำให้พลศักดิ์นึกถึงหลานขายหนังสือฉายแล้ว ที่เจ้าของไม่เอาใจใส่ หรือไม่มีความรู้ สักแต่ว่า วางกองเอาไว้เพื่อให้ลูกค้าเลือกเอง บนกองหนังสือบางกองมีฝุ่นจับ แต่บางกองมีรอยปัดหรือเช็ด แสดงว่า เจ้าของเลือกฉายหนังสือบางเล่มบางกอง พอถึงชั้นบน พลศักดิ์ก็เกือบตกตะลึง เพราะนึกไม่ถึงว่าในห้องนั้น จะเต็มไปด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ ทั้งที่เขารู้จัก และไม่รู้จักชื่อ เป็นจำนวนมากมายถึงเพียงนั้น จอคอมพิวเตอร์วางเรียงราย และแยกกันอยู่ อย่างน้อย 5-6 จอ ตัวเครื่องและแป้นพิมพ์และเกะละกะอยู่หน้า หรือใกล้จอเหล่านั้น เครื่องพิมพ์ทั้งแบบเก่าและแบบใหม่ ชนิดที่ฉายเลเซอร์ โมเด็มสำหรับต่อโทรศัพท์ เครื่องโทรศัพท์ หม้อแปลงไฟฟ้า บนโต๊ะใหญ่ที่มุมหนึ่งของห้องที่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่ยังไม่ได้ประกอบหลายเครื่อง มีเครื่องมือซ่อมใหญ่น้อย ที่พลศักดิ์ไม่รู้จักชื่อ วางเกลื่อนอยู่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ศาสตร์ เป็นเอทัคคะในเรื่องของคอมพิวเตอร์อย่างแน่นอน พลศักดิ์หันกลับไปพยักหน้าให้จ่านายสิบตำรวจหนุ่มผู้ร่วมงานคนหนึ่ง เข้าไปคุมตัวผู้ต้องสงสัย ในขณะที่เขาก้าวไปที่โต๊ะสำหรับซ่อมเครื่องมือตัวนั้น เขาไม่ได้หวังว่าจะพบวัตถุพยานใดๆโดยง่าย เพราะความรกรุงรังที่เห็นอยู่ นายร้อยตำรวจโทหนุ่ม กวาดสายตาไปอย่างลวกๆแต่แล้วเขาก็ชะงัก เมื่อแลเห็นสิ่งที่ไม่ได้คาดฝันว่าจะได้เห็น เศษกระดาษสีน้ำตาลชิ้นนั้น จะสะดุดแต่เฉพาะตาของผู้ที่เคยผ่าน หรือคลุกคลีกับการฉายวัตถุระเบิดเท่านั้น พลศักดิ์ก้าวเข้าไปใกล้ แล้วก้มหน้าลงดูมันอย่างใกล้ชิด แต่ระวัง ที่จะยังไม่แตะต้องอะไร ถ้าหากมันเป็นสิ่งที่เขานึกจริงๆ เขาก็ไม่ต้องการจะให้ลายนิ้วมือของเขา ปรากฏอยู่บนกระดาษแผ่นนั้น พลศักดิ์ใช้เวลาสำรวจเพียงชั่วครู่ แล้วเขาก็แน่ใจว่า มันคือกระดาษห่อดินระเบิด ชนิดที่ใช้ในราชการของกองทัพบกสหรัฐ เขาจำได้ เพราะมันเป็นชนิดเดียวกับที่เขาเคยเห็น เมื่อได้รับการฝึกอบรมวิชาการทำลายด้วยวัตถุระเบิด ในโรงเรียนนายร้อยตำรวจ เขาแน่ใจยิ่งขึ้น เมื่อเห็นคราบสีเหลืองของดินระเบิดแบบพลาสติก อันเป็นชนิดหลายแรง ยังติดอยู่ที่แผ่นกระดาษนั้น พลศักดิ์หันกลับไป และสบตาผู้ต้องสงสัย ซึ่งคงจะจับตาดูเขาอย่างตลอดเวลา นายตำรวจหนุ่มวางหน้าเฉย และยังไม่ยอมพูด อาจารย์ผู้สอนวิชาการสืบสวนสอบสวน กำชับเขานักหนา ว่านักสืบชั้นสวะ มักจะทำลายอนาคตของตัวเอง ด้วยการรีบประกาศ ว่าได้พบพยานหลักฐาน ที่ยืนยันความผิดของผู้ต้องสงสัย หรือผู้ต้องหาแล้ว การกระทำเช่นนั้นจะทำให้อีกฝ่ายดึงรู้ตัว และรีบหาทางสร้างเรื่องเพื่อปิดบังหรืออำพรางความผิดต่อไปอีก และจะทำให้การสืบสวน ยิ่งยุ่งยาก กินเวลามากขึ้น นายร้อยตำรวจโท ลูกสามพลาน หันกลับไปที่โต๊ะนั้น บนโต๊ะมีสมุดและกระดาษที่เขียนแล้ววางเรียง กางและสอนกันอยู่หลายเล่มหลายแผ่น พลศักดิ์เขียนด้วยปลายปากกาของเขาเอง อีกครั้งหนึ่ง ที่เขาไม่ได้หวัง ว่าจะพบสิ่งที่เป็นประโยชน์ในขณะนั้น เขารู้แต่ว่าการค้นหาหลักฐานที่จะยืนยันความผิดของศาสตร์ จะต้องกระทำ โดยผู้มีความรู้ทางอิเล็กทรอนิกส์ ทางการสื่อสารและโทรคมนาคม และคอมพิวเตอร์ และคงจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยเป็นชั่วโมงชั่วโมง พลศักดิ์ชะงักเป็นครั้งที่สอง หัวใจของเขาเต้นแรง เขารู้ว่าสิ่งที่สะดุดตาเขาคราวนี้ หากนำเข้าไปประกอบคดีในศาล จะทำให้ผู้พิพากษาเชื่อแน่นอน ว่าศาสตร์คืออาชญากร บนกระดาษแผ่นหนึ่ง มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษ เขียนด้วยลายมือ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ อ่านได้ความชัดเจนว่า Assassin เช่นเดียวกับนักเรียนนายร้อยตำรวจทั่วไป พลศักดิ์ต้องเรียนภาษาอังกฤษ แต่ไม่ได้แตกฉานในภาษานั้น แต่เขา จำได้แม่นยำ ว่าคำว่า Assassin แปลว่าฆาตกรหรือนักฆ่า ที่ทำให้เขาแน่ใจว่าศาสตร์เป็นอาชญากรที่เขากำลังต้องการตัวอยู่ ก็เพราะว่า บนกระดาษแผ่นที่มีคำนั้นปรากฏอยู่ ใครคนหนึ่ง ได้ใช้หมึกสีแดงวาดเป็นวงรีหยาบๆเอาไว้ และเส้นรอบวงนั้น ทับอยู่บนตัว S หน้า และหลังตัว A ตัวที่สองพอดี ชื่อศาสตร์นั้น คงจะไม่ใช่เรื่องจริง หรือหากเป็นชื่อจริง ก็คงจะตั้งเอามาจาก SAS ในคำว่า Assassin นั่นเอง พลศักดิ์คม และซ่อนความปิติเอาไว้ ถ้าหากว่าการสันนิษฐานของเขาถูกต้อง และเขาโชคดี วัตถุพยานอื่นที่จะยืนยันความผิดของศาสตร์ ก็อาจจะยังมีอยู่ในห้องนั้น หรือในบ้านหลังนั้นอีก ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ศาสตร์ มิใช่ผู้เดียวที่อยู่เบื้องหลังความพยายามที่จะสังหารเขา ผู้อื่นที่บงการ หรือจ้างวาน หรือใช้ให้ศาสตร์ทำงานนั้นคือใคร และมันมีเหตุผลอะไร นายร้อยตำรวจโทหนุ่มรู้ว่า บทบาทของเขาในชั้นนั้น จะต้องยุติอยู่แต่เพียงนั้นก่อน เมื่อเขาพบพยานหลักฐาน ที่จะยืนยันความผิดของผู้ต้องสงสัยแล้ว ก็ถึงเวลาที่เขาต้องแจ้งให้นายพันตำรวจเอก หัวหน้าสถานีตำรวจแห่งนั้นทราบความสำเร็จของเขา กระบวนการยุติธรรม มีขั้นตอนที่จะต้องปฏิบัติ ศาสตร์จะต้องได้รับการจับกุมแจ้งข้อหา ควบคุมตัว และเอาตัวไปให้ศาลพิจารณาพิพากษาลงโทษ พลศักดิ์หันกลับไป และเห็นจ่านายสิบตำรวจอีกคนหนึ่ง กำลังหลือของอยู่ที่มุมห้อง นายตำรวจหนุ่มไม่ยินดีในภาพที่กำลังเห็นอยู่ การตรวจค้นแบบเปะปะไม่เป็นระเบียบ เป็นปรากฏการณ์ปกติที่เขาเห็นปฏิบัติอยู่เป็นประจำในกรมตำรวจ ทั้งๆที่ครูอาจารย์วิชาสืบสวนสอบสวน กำชับแล้วกำชับอีกมิให้ปฏิบัติ โรงเรียนนายร้อยตำรวจสอนเขาว่าการตรวจค้นเป็นช่วงที่วิกฤตและสำคัญที่สุดช่วงหนึ่ง และจะต้องมีนายตำรวจผู้รับผิดชอบในการสืบสวนสอบสวนเป็นหัวหน้ากำกับประสานงาน มิฉะนั้นหลักฐานล่องลอย อาจจะถูกทำลายด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ของผู้ตรวจค้นที่ไม่สันทัด หรืออาจจะถูกทำลายโดยเจตนา หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ อาจจะลอบเอาของกลางที่เตรียมไปเอง วางลงไปในที่ที่กำลังตรวจค้น เพื่อใส่หลายป้ายสีให้คนดีๆได้ พลศักดิ์กำลังจะลองห้าม เมื่อจ่านายสิบตำรวจผู้นั้น หันมาบอกเขาด้วยเสียงดัง แสดงความตื่นเต้นว่า หมวดครับ มาดูอะไรนี่สิครับ นายร้อยตำรวจโทลูกสามพราน ก้าวเข้าไปยังมุมห้องนั้น แล้วก็ต้องตกตะลึง เมื่อได้เห็นสิ่งที่ไม่ได้คิด ว่าจะได้เห็นอีกรายการหนึ่ง บนผืนห้องมีถุงพลาสติกขนาดใหญ่ วางเรียงและซ้อนกันอยู่หลายถุง ในแต่ละถุงที่เห็น มีวัตถุ คล้ายยาเม็ดสีน้ำตาลอ่อนบรรจุอยู่เต็ม แม้จะตระหนักว่าของกลางจะต้องได้รับการตรวจพิสูจน์ และยืนยันโดยผู้ชำนาญก่อน แต่โดยสัญชาตญาณ พลศักดิ์ก็รู้ ว่ายาเม็ดสีน้ำตาลอ่อนเหล่านั้น จะเป็นอะไรอื่นไม่ได้ นอกจากยาที่แทรกสารจำพวกแอมเฟตามีน อันเป็นยากระตุ้นระบบประสาท ที่ทำให้ผู้เสพตื่น ทั้งๆที่ร่างกายอ่อนเพลีย ควรจะพักผ่อน และเมื่อเสพติด ติดต่อกันไป โดยไม่อาศัยคำสั่งหรือคำแนะนำของแพทย์ ก็กลายเป็นยาเสพติด ที่จะทำให้ผู้เสพสติเสื่อม ไม่สามารถจะควบคุมตนเอง จนอาจมีพฤติการผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรมหลายแรงได้ จนมีผู้ขนานนามยาชนิดนั้น ว่ายาหมา และต่อมา ก็ให้ชื่อเสียใหม่ว่ายาบ้านั่นเอง พลศักดิ์ ประเมินสถานการณ์โดยเร็ว และเห็นชัดว่า พฤติการของศาสตร์ มิได้จำกัดอยู่แต่เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับคดีของเขาเท่านั้น เมื่อศาสตร์มีพฤติการเกี่ยวข้องกับการขายยาเสพติดให้โทษหลายแรง ก็กลายเป็นความผิดฉกรรจ์อีกกระทงหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับตำรวจเจ้าของท้องที่นั้น และจำเป็น ที่ตำรวจสถานีนั้น จะต้องเข้ามาเป็นผู้กล่าวหาด้วย นายร้อยตำรวจโทหนุ่ม ยังมิทันจะได้สั่งการอย่างใด ก็เป็นที่เห็นได้ชัดว่า นายตำรวจชั้นประทวนผู้พบสารลักษณะคล้ายยาบ้าจำนวนนั้น ตระหนักในความหลายแรงของสถานการณ์เช่นเดียวกัน เขารีบรายงานทางวิทยุไปแล้วยังหัวหน้าชุด ผู้ซึ่งยังคุมกำลังคอยอยู่ข้างนอก ชั่วไม่กี่นาทีต่อมา ตำรวจทั้งชุด เป็นตำรวจร่วม10ก็เข้าไปเบียดเสียดกันอยู่ภายในทาวน์เฮาส์หลังนั้น นายร้อยตำรวจเอกหนุ่มผู้เป็นหัวหน้าชุด เดินสายอาดๆไปยังถุงพลาสติกที่กองอยู่บนผืน เขาหยิบถุงนั้นขึ้นมาถุงหนึ่ง แล้วก็เอามือ ล้วงหยิบถุงเล็กถุงหนึ่ง ที่บรรจุภายใน ออกมาฉีก และเทเม็ดยาสีน้ำตาลอ่อนส่วนหนึ่งลงบนฝ่ามือ แล้วก็ก้มลงดูอย่างพินิจพิเคราะห์ ก่อนที่จะหันไปตะคอกถามศาสตร์โดยไม่จำเป็นว่า เฮ้ย มึงรู้หรือเปล่า ว่าขายาบ้าโทษถึงประหารชีวิต ทุกคนเห็นศาสตร์สบตานายร้อยตำรวจเอก แต่ปฏิกิริยาที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เห็นนั้นก็คือ ชายหนุ่มร่างผอมผู้นั้นยิ้ม เหมือนได้ยินเรื่องขบขัน ครั้นแล้ว ในทันทีที่ยิ้มเหือดหายไปจากสีหน้าและแววตาของเขา ศาสตร์ก็ถมน้ำลายออกมาดังถุย น้ำลายที่เขาถมออกไปนั้น กระทบเป้า คือใบหน้าของนายร้อยตำรวจเอกอย่างจัง นายร้อยตำรวจเอกหัวหน้าชุด ยืนนิ่งไม่ไหวติง แววตาของเขาเท่านั้น ที่ลุกวาว จนกระทั่งดูเหมือนจะเป็นประกายลุกไหม้ออกมาได้จริงๆเขาค่อยๆล้วงกระเป๋ากางเกง และหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดน้ำลาย เหลียวเหวี่ยงผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นทิ้งไปอย่างไม่แยแส ต่อมาอีกอึดใจหนึ่ง เขาจึงบอกลอยๆ โดยไม่เจาะจงตัวผู้รับคำสั่งว่า ไขกุญแจมือให้มันทีสิ จ่านายสิบตำรวจ ผู้ควบคุมตัวศาสตร์ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นในทันที แต่หันซ้ายหันขวา เหมือนจะหาที่ปรึกษา หรือขอคำแนะนำ แต่เมื่อได้ยินเสียงตะบาดก้องของนายร้อยตำรวจเอกว่า ยืนเซ่ออยู่หาอะไรอีกล่ะ บอกให้ไขกุญแจมือ นายตำรวจชั้นประทวนผู้นั้น ก็ตาลีตาลานควักลูกกุญแจออกมาจากกระเป๋า แล้วรีบไขกุญแจมือ ปล่อยตัวศาสตร์ให้เป็นอิสระ เหตุการณ์ในนาทีต่อมา เหมือนความฝันสำหรับพลศักดิ์ เขานึกไม่ถึง และไม่ได้คาดหมาย ว่าจะเห็นนายร้อยตำรวจเอกผู้นั้น ชักปืนพกที่เอวออกมา แล้วเล็งไปยังศาสตร์ ในทันทีที่ตระหนัก ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น พลศักดิ์ก็เผ่นจากที่ที่ตนยืนอยู่ เข้าไปหานายตำรวจผู้สูงยศกว่า นายร้อยตำรวจโทหนุ่มรู้อย่างเดียว ว่าเขาจะยอมให้เกิดการประหารชีวิตผู้ต้องสงสัยโดยผิดกฎหมายอย่างเลือดเย็น และเหี้ยมโหดเช่นนั้นและตรงนั้นไม่ได้ พลศักดิ์ ตะครุบด้วยมือขวาที่ข้อมือข้างขวา อันเป็นมือข้างที่ถือปืนของนายร้อยตำรวจเอก พร้อมๆกับที่ออกแรงตะบัดให้มือข้างนั้นสูงขึ้น เสียงปืนพกดังก้องขึ้นนัดหนึ่ง ผสมกับเสียงด่าอย่างหยาบคายของนายร้อยตำรวจเอก การขัดขวางของพลศักดิ์ ทำให้กระสุนปืนแล่นขึ้นสูงและพลาดเป้า พลศักดิ์เลื่อนมือสูงขึ้นไปอีก คราวนี้เขาจับที่เหนือโกงไก แล้วบิดโดยแรง ความเจ็บปวด ทำให้นายร้อยตำรวจเอก ต้องปล่อยปืนให้พลศักดิ์ ในทันทีที่รู้ว่าถูกปลดอาวุธ นายร้อยตำรวจเอกผู้นั้นก็สบถอีก พลางโดดเข้าไปหาจ่านายสิบตำรวจ ผู้ที่ยืนถือปืนกลมืออยู่ใกล้ๆหมายจะชิงเอาอาวุธหลายกระบอกนั้นมาใช้แทน แต่จ่านายสิบตำรวจผู้นั้นได้สติ โดดหนีห่างออกไปได้อย่างบุดบิด เมื่อไม่สมปรารถนา นายร้อยตำรวจเอกก็หันกลับมาทางนายตำรวจชั้นประทวนอื่นๆผู้ซึ่งยืนอ้าปากขางดูเหตุการณ์นั้นอยู่ ไม่มีใครแสดงท่าที ว่าประสงค์จะให้นายร้อยตำรวจเอกใช้อาวุธของตน สังหารผู้ต้องสงสัยในขณะนั้น ทุกคน กระเถิบห่างออกไป และกุมปืนของตัวเองไว้นั่น ในที่สุด เมื่อตระหนักว่าความพยายามของตนไร้ผล นายร้อยตำรวจเอก ก็หันมาเผชิญหน้าพลศักดิ์ เขายังหอบอยู่อย่างแรงและที เมื่อบอกกับพลศักดิ์ว่า คุณเอาปืนของผมคืนมา ไอ้นี่มันสมควรตาย ผมจะฆ่ามันเอง ผมยอมให้ผู้กองทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ ผมตามมาจับตัวผู้ต้องหาคนนี้ จนกระทั่งพบและได้ตัว สิ่งที่ผมจะต้องทำต่อไป คือควบคุมตัวเขา และเอาตัวเขาไปสอบสวนเพื่อส่งฟ้อง พลศักดิ์ตอบเสียงกล้าว พูดจบ พลศักดิ์ก็หันไปทางจ่านายตำรวจ ผู้ควบคุมผู้ต้องหา แล้วสั่งว่า จะ ใส่กุญแจมือผู้ต้องหาเสีย แล้วต่อไปคิดเสียก่อนที่จะไขกุญแจมือปล่อยเขา ผู้ต้องหาเป็นอะไรไป จ่าต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ คุณจะบ้าหรือยังไง นายร้อยตำรวจเอกหลองถาม พลางชี้นิ้วมือไปยังถุงพลาสติก ที่กองอยู่บนผืนมุมห้อง คุณรู้ไหมนั่นอะไร ยาบ้าทั้งนั้น คิดเป็นเงินคงจะเป็นล้าน แล้วคุณนึกว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าไอ้นี่ไปถึงศาล ติดคุกไม่กี่ปี มันก็หลุดออกมาขายาอีก ผู้กองครับ ยังไม่มีใครรู้เลยว่าที่เห็นอยู่ในถุงนั่นคืออะไรแน่ เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานต้องตรวจพิสูจน์ แล้วยืนยันซะก่อนว่าเป็นยาบ้าหรือไม่ ถึงหากจะพิสูจน์และยืนยันแล้วว่าใช่ ก็ไม่ใช่หน้าที่ของผู้กองหรือของผม ที่จะตัดสิน ว่าผู้ต้องหาไม่ควรอยู่ ควรตาย นั่นมันหน้าที่ของศาลนะครับ เราไม่ใช่ศาล พลศักดิ์บอกอย่างอารมณ์เย็น ทั้งที่รู้สึกสมเพชเชื่อขัดเคือง ที่ได้ยินประโยคนั้นจากปากของนายตำรวจผู้สูงยศกว่า อ๋อ นี่แปลว่า คุณไม่รู้ใช่ไหม ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สั่งให้ถือเป็นนโยบาย ที่จะไม่จับเป็นไอ้พวกเดนมนุษย์ที่ขายยาเสพติดอย่างไอ้เหี้ยนี่ เขาสั่งให้ทำวิสามัญฆาตกรรมให้หมด นายร้อยตำรวจเอกยังไม่ยอมจำนน และคำถามและคำตอบของเขา มิได้เป็นที่คาดหมายของพลศักดิ์ พลศักดิ์นิ่งอึ้ง มิใช่เพราะตระหนัก ว่าตนกำลังปฏิบัติสวนทางกับนโยบายของรัฐมนตรี แต่เพราะคาดไม่ถึงว่าจะมีนโยบายที่ผิดกฎหมายและศีลธรรมถึงเพียงนั้น อึดใจต่อมา สติและจิตสำนึก ก็ทำให้เขาตอบออกไปได้ว่า ถ้ารัฐมนตรีสั่งอย่างนั้น ผมก็ต้องถือว่าคำสั่งของรัฐมนตรีผิดกฎหมาย ผมปฏิบัติตามไม่ได้ หมายความว่า คุณจะควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งโรงพักอย่างนั้นหรือ นายร้อยตำรวจเอกถาม โดยระเบียบผมต้องทำอย่างนั้น พลศักดิ์ตอบ เดี๋ยวถ้าผมไม่ยอมให้คุณทำล่ะ ประโยคนั้น มิได้เป็นที่คาดหมายสำหรับพลศักดิ์เช่นเดียวกัน แต่นายร้อยตำรวจโทหนุ่มมั่นใจในความถูกต้องของตน และเชื่อว่า เขาอ่านใจเจ้าหน้าที่ตำรวจอื่นๆในชุดนั้นไม่ผิด เพราะฉะนั้นพลศักดิ์ จึงตอบสวนออกไปทันทีว่า ผู้กองจะไม่ยอมคงไม่ได้หรอกครับ เพราะคนอื่นเขายอมหมดแล้ว นายร้อยตำรวจเอกหัวหน้าชุด กวาดสายตาไปโดยรอบ เหมือนยังไม่ปลงใจเชื่อ แต่ยังประเมินสถานการณ์อยู่ ในที่สุดเขาจึงยักไหล่ และบอกว่า เอาเถอะ ตอนนี้คุณชนะ แต่ขอให้รู้นะว่าที่ผมบอกคุณเมื่อกี้นี้ว่าเป็นนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะ ผมไม่ได้มดเท็จ ผู้ใหญ่ในกรมตำรวจเขารู้กันทั้งนั้น และเรา ทั้งในกองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรภาคต่างๆ กำลังสนองนโยบายนี้อยู่ จะมีก็แต่ตำรวจโง่ๆหน้าใหม่เท่านั้นที่ยังทำงานแบบหัวดื้อหัวหมอ และเจ้าตำราอยู่ และถ้าในที่สุด ผู้ใหญ่เขารู้ว่ามีคนขัดนโยบายเขา ผู้กองอย่าเสียเวลาพูดเลยครับ ผมอาจจะอาวุโสน้อยกว่าผู้กอง แต่ผมเชื่อว่า ทั้งความรู้และประสบการณ์ของผมนั้น เพียงพอที่จะทำให้ผมรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรดีอะไรชั่ว เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่คนไหนไม่พอใจที่ผมทำตามระเบียบและกฎหมาย เดี๋ยวอยากจะเอาโทษผมยังไง ผมก็ไม่ว่าหรอกครับ แต่จะบังคับให้ผมทำ ทั้งๆที่ผมรู้ว่าผิดไม่ได้ แต่ถ้าอยู่ในอำนาจหน้าที่ของผม ผมก็จะไม่ยอมให้ใครทำด้วย พลศักดิ์สอดขึ้นอย่างหมดความเกรงใจ สถานการณ์คลายความตึงเครียดลง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกส่วนหนึ่ง เดินทางมาถึง โดยมีเจ้าหน้าที่ของกองพิสูจน์หลักฐานรวมอยู่ด้วย และในเวลาไล่เลี่ยกัน ผู้สื่อข่าว ทั้งของหนังสือพิมพ์และสถานีวิทยุโทรทัศน์ ก็มาถึงเช่นเดียวกัน การตรวจค้นและยึดของกลาง เป็นไปอย่างยืดเยื้อและสับสน พลศักดิ์เป็นผู้ชี้วัตถุ ที่เขาเชื่อว่า ควรใช้เป็นพยานหลักฐาน ให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปและเก็บ แต่ทุกครั้งที่เขาทำเช่นนั้น ผู้สื่อข่าว ก็เข้าไปผสมโรงถ่ายรูป และซักถามเขา พลศักดิ์รู้ดี ว่าตำรวจท้องที่ ไม่อยากจะขัดใจ หรือเป็นปฏิปักษ์กับผู้สื่อข่าว แต่เขาก็ตระหนักเช่นเดียวกัน ว่าการเปิดเผยความจริงในชั้นนั้น อาจทำให้ผู้ต้องหารู้ตัวและไหวตัว และจะเป็นอุปสรรค แก่การทำสำนวนการสอบสวน เพื่อพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหาในชั้นศาล เขาจึงพยายามสุดสติกำลัง ที่จะเลี่ยงไม่ตอบคำถาม โดยไม่ให้ผู้สื่อข่าวรู้สึก ตลอดเวลาที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจและบันทึกรายละเอียด เกี่ยวกับที่เกิดเหตุอยู่นั้น ศาสตร์ปิดปากไม่ยอมพูดอะไรทั้งสิ้น เขายืนการ ว่าขอไปให้การในชั้นศาล จนกระทั่งการตรวจและบันทึกของเจ้าหน้าที่เสร็จสิ้น และกำลังจะถูกนำตัวออกไปควบคุมยังสถานีตำรวจ ศาสตร์จึงบอกว่า ขอพบกับพลศักดิ์แต่เพียงผู้เดียว ตามลำพัง จบตอนที่ 97 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ